สวัสดีครับที่รัก
สวัสดีครับ
Stick together ใช่ไหมที่รัก
stick ด้วยกัน
ค่ะ
อ๋อนี่คือปุ่มคุยเหรอ
สลัดปลา
ว่ามันคือปุ่ม
ผมว่าโอลิเวีย
โอลิเวียเหรอเริ่มแล้วเหรอ
อะไรเหรอ
ใช่
โอลิเวีย
เร็วจังอะ
คือเขาเดินมาคุยกับผมว่าเอาใคร
เรา
เอาว่าล่ะ
โอลิเวียอยู่กับผมอะไรเนี่ย
หลอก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 
เลยละกัน
หลอกหลอกแล้วกันนะ
เฮ้ย
มาอยู่มุดผมอยู่กับสีม่วง
เวลาเนี่ย คนจะทำ quest
คุณดูด้วย
ผมอยู่กับสีม่วงผมเลย
คนหลอกอะคนหลอกอะคนหลอกอะ
เอาเลยปะล่ะ
ไม่นะ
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 ไม่เราอย่าโหวตมั่วดิเราอย่าโหวตมั่วแต่โหวตสีน้ำตาลชนะชัวร์
ไม่นะ
มีคนโหวตเฉย
เบส
ขอเป็นวันที่ดีนะเพื่อน
กู skip เบสกู skip
เขากดข้ามกันหมดนะ
กูไม่ได้กด
นี่คือปุ่มอะไร เจ้ายุน
พี่เฝ้าผมหน่อย
ได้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 เฝ้าอะไร
นี่ทำไงวะพี่จะฆ่าผมเปล่าผมโคตรเกลือเลยนะเว้ย
ไปค่ะไปค่ะ
พี่ขำปะเนี่ย ผมยิ้มอะไรก่อน พี่ผมอยากเล่นน่ะผมเป็นโลธรรมดา
โอเค
พี่ไม่สงสารผมรอ
สงสารไปด้วยกัน
เดี๋ยวแล้ว quest ที่อะไรเนี่ยโคตรยากเลย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อะไรหรอ
โอ้มียานอวกาศมาด้วยอ่ะ
มีวะ
มียานอวกาศมาด้วย
โอ้โห พาพี่ผมจะบอกว่านี่ เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ขึ้นยานไหมขึ้นยานไหม
อย่าไปกับเขาอย่าไปกับเขาอย่าไปกับเขา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ขึ้นยานขึ้นยานขึ้นยานกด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 
แกขึ้นยานกัน
กดแล้วขึ้นมาโอ๊ย
อะไรอ่ะ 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 อะไรอ่ะ
มันโดนยานทับตาย
เดี๋ยวทำไม report ไม่ได้อ่ะ
มันตายเองไม่ได้มีใครฆ่ามันตายของมันเอ
กดใหม่กดใหม่ เฮ้ยระวังระวังระวัง เราต้องเข้าไปก่อนเรา มาด้วยกันมาด้วยกันพี่บิงเอา
เราไปไหนอ่ะ เอาไปแล้ว เอ้า จะกลับมาไหมเนี่ย อาดูนี่นะอา
พี่บิงไม่พูด นั่น
เป็ด นี่ไงเรียบร้อย
อาดูนี่นะอา
พี่บิงไม่พูด
อะไรครับ
คนที่ขำว่าไง
อะไร คนที่โดนทับตาย
ใครดูขำใครดูข
ไม่คือผม
จริง
คือ
ใช่ใช่ไหม
ฮะ
คือฟังนะพี่ คนตายสองคนเว้ยตอนแรกอ่ะผมไม่รู้นะว่าใครตายไปอ่ะแต่คือพวกผมอ่ะกดยานข้ามไปอีกฝั่งเว้ย
ไม่
มาเดินบางยาน
เออ
แล้วตัวเขาแบนเลย
ใครโดนยันอยู่
ไออ่านโดนยานเท้า
กับพี่แบงค์อ่ะพี่อ่านกับพี่แบงค์อ่ะ
เรียบร้อย
ตายของมันเองอะ
อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็น
ผมเจอ
ข้าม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 ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผมจะบอกว่า
ผมเห็น
ศพ
ฆ่าเองหรือเปล่าฆ่าเองหรือเปล่า
ที่ผมเจอ
ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนเรียกยานมาชนเขาเอง
เดี๋ยวศพที่ report อ่ะมันอยู่ข้างบนพวกแกเลยนะ
เราเพิ่งกลับมาจาก
ผมอยู่คนเดียวเลยตรงนั้นน่ะ
เห็นอะไรหรอ
skip ก็ได้
อ่า
เอาเลยละกัน
สีดำสีดำนี่สีดำ
อาจจะทับไปโดนฆาตกรก็ได้ใครจะไปรู้
ไม่มีใครหลุดใช่ไหมอ๋อ
ขำผมเลยลงไป ไปอะไร
อะไร ไปไหนกัน
เร็วแกยังไง
อะไรอ่ะ
โอเค
อะไรกันนี่
แล้วไงต่อ
อะไรอ่ะ
กดแล้วอ่ะ
ปิดแล้วปิดเปลี่ยนร่างแล้วอ่ะปิดร่างแล้วอ่ะ
รักษาตัว
ยังไง เอาปิดแล้วเปิดใหม่ ที่เรา เล่นเป็นเฟซ
อะไรกันอ่ะโอ้
อีเอามา
มึงรักษาตัวเองนะกูบอกทุกอย่างไว้แล้วไปแล้ว
ฆ่ากูดิอ่ะฆ่ากูดิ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 
อย่าตาม
ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
อีเจ๊ทอง
ฆ่ากูเลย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 
เฮ้ย
อ่ะฆ่ากูเลยอ่ะฆ่ากูเลย
เอาเลย
ฆ่าเลยฆ่าเลย
เอาเลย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 
ทำอะไรกันอะ
เอาเลย
อ่ะฆ่า
เอาเลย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 
ผมอยากพี่อาทับศพสองรอบแล้ว
อีนี่วิ่งตามกันก็สีนี้ดิ
พี่อาทับศพสองรอบแล้ว
อะไรกันครับนี่
ตอนแรกอะที่เขา report อะผมเห็นขวาบนใช่ปะเขายืนทับศพอยู่เขายืนจ้องศพเขาก็ report
อย่าพึ่งโหวตนะ
รอบนี้ผมเดิน
อย่าทำอ่า
ผมเดินมาเขานั่งขำหน้าศพอะพี่ผมว่าเขาไซโคพาธ
อย่าทำอ่า
เดี๋ยวอย่าโหวตผม
กูก็ว่าเขาไซโคเหมือนกัน
ผมว่าเขาไซโคอะพี่
พี่อ๋อ
เขา
เจ๊ทอง
พี่บอกว่า quest เสร็จแล้วนะ quest เสร็จแล้วนะ
ส่งเสียงเราไหวปะลองดู
กูตายอ่ะกูตายอ่ะแบบที่กูเล่าไว้นะกูฝากไว้ด้วยละปกป้องเจ๊ท็อปด้วยละ
ผมว่าครับว่าพี่ท็อปเป็นอะไรเป็นคนเริ่มมือกัน
เฮ้ย
เจ๊ท็อปกูฝากด้วย
เอ้า
ว่าโหวตกันทำไมเนี่ย
กูรักแน่เลยสองคนเนี้ย
เออโคตรรักแน่เลย
ทัน
คนกดเหรอ
กดอยู่เมื่อกี้ไม่ติด
เร็วเร็ว
วะน่าจะห้องมุมข้างบนข้างบนนี่นี่นี่
เป็ดหนึ่งอ่ะว้า
ไหนเฟซไหนเฟซไหนจะท็อป
ทำอะไรพี่
เบงไม่ไม่นะเจ๊ท็อ
เห็นจะเจอลัดลัด
ป ไม่นะ
พี่ออฟเชื่อใจกันปะเนี่ย
เดี๋ยวทำให้เจอศพที่ไหนเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววัดดวงกันอีกแล้ว
แต่เมื่อกี้เราวิ่งด้วยกันนะแยกออกมาแป๊บเดียวก็คือเจอศพเลยจ้ะ
ใช่ป่ะ
แยกออกมาแล้วก็เจอศพเลยอ่ะ
โอเคโอเคจบรู้เรื่องไม่รู้เรื่องใคร
โอ้โอเค
พี่บิงอย่ามาฆ่า
เกลียดแล้วเกลียดหัวเราะแบบทะลุออกมาเลย
น้ำเสียงนี่รู้เลยอ่ะว่าฟังเสียงด้วย
ไอ้โง่
พี่หันโดนรถทับตายเลยโคตรโง่เลย
พี่แบงค์ด้วยอ่ะ
ไอ้โง่